สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะไปปีนเขากัน hiking กัน เรากำลังจะไปที่ harz เป็นภูเขาที่ใหญ่ที่สุดใน Northern Germany นะคะ วันนี้เป็นวันที่อากาศค่อนข้างดี แดดเริ่มออก อุณหภูมิน่าจะประมาณ ยี่สิบ ได้นะข้างบน ก็เราจะมาเดินเขากันค่ะ เส้นทางก็ถ้าถึงยอดก็น่าจะประมาณ สี่ ชั่วโมงได้ ไม่ไกลไม่ไกล ทางเดินไม่ได้ยากเลย น่าจะแบบขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สองของเรา ครั้งแรก เรามาหน้าหนาว หนาวมาก แล้วก็มีหิมะเต็มไปหมดเลย แล้วมันก็เปียกมาก แต่เราไม่สามารถเดินขึ้นไปถึงข้างบนได้ รอบนี้เราจะเดินขึ้นไปถึงข้างบนกัน ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงละ น่าจะอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงได้ เดี๋ยวไปถึงแล้วเรามาชมกันนะคะ เราต้องจอดรถข้างนอก แล้วก็พยายามจะเดินเข้าไปให้ถึง ตอนนี้มันบอกว่าใช้เวลา แปด กิโล ก็คือประมาณ สอง ชั่วโมงนั่นแหละ ถ้าเราเดินในระดับ Google บอก ตรงนู้นเรากำลังจะขึ้นไปตรงนู้นกันนะคะ น่าจะอีกประมาณสัก สี่สิบ นาทีได้ สี่สิบ นาทีได้ สี่สิบ นาที สี่สิบ นาทีความหวัง Ah. Too many people. Season. Stink. โอเค จุดนี้เป็นจุดที่ สูงที่สุดในการเดิน โอ้เหนื่อยมาก แล้วยังอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้คือเหงื่อออกไปหมดแล้ว บางคนยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่เลย โอ้ยไม่รู้ทนเข้าไปได้ไง แล้วก็ผ่านจากจุดนี้ คนก็จะพักกันเยอะมาก เพราะว่าช่วงนี้มัน <sighs> พูดไม่ได้ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ชันที่สุดนะคะ แล้วก็แล้วเราก็จะไปถึงช่วงที่มันค่อนข้างราบ แล้วก็ค่อยๆเดินขึ้น แต่ใกล้จะถึงยอดแล้ว รู้สึกเหมือน เหมือน <laughs> รู้สึกแค่รู้สึก แต่ใน Google ยังบอกอีกประมาณแบบ สี่สิบห้า นาที โอเค <laughs> Go ก็เมื่อกี้เป็นรถไฟที่เขาค่อนข้างเก่าของที่นี่เป็นแบบเรื่องชื่อของสาวอะไรก็ คนที่นี่เขานั่งอาบแดดกันนะคะ แล้วก็ hiking ก็ได้มาแล้วพยายามโอ้ I thought you were not gonna eat. กินแอปเปิ้ลกัน พักกลางแอปเปิ้ลโอเคสรุปว่าเราก็นั่งพักแป๊บนึงกินน้ำกินแอปเปิ้ลเพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยอะแล้วนี่มันแบบจะบ่ายโมงแล้วมั้งอืมก็น่าจะแวะถ่ายรูปอะไรสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปข้างบน ข้างบนน่าจะสวยกว่าตรงนี้ แต่ตรงนี้ก็สวยแล้วแหละจริงๆแล้ว Actually looks pretty. เดี๋ยวจะไปถ่ายข้างบนให้ดูกันนะคะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้วในที่สุด <laughs> ในที่สุดเราก็ถึงแล้วกันนะ แล้วก็ อยู่ข้างบนกันแล้ว เราก็กำลังเดินชมอยู่ว่า รอบๆจะเป็นยังไง คนเยอะมาก นี่รถไฟที่มันขึ้นมาตอนนั้นอยู่ตรงนู้น โอ้ยคนเยอะมาก จักรยานก็เยอะมาก วันนี้มันเป็นวันเสาร์เลยเนาะ ดูสิลูกเด็กเล็กแดงก็มากันหมดอะ คนแก่ เด็กน้อย แม้กระทั่งเด็กที่อยู่ในเปลขึ้นมา คนที่นี่เขาแบบว่า ปีนเขากันเป็นชีวิตจิตใจ ถ้าช่วงไหนอากาศดี ก็จะขึ้นมา ดูสิ แม้กระทั่งหมายังขึ้นมา โอเคเราก็จะนั่งกินข้าวกันตรงนี้นะคะ และนี่คือวิวร้านอาหาร ถึงแล้ว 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 ถึงรถแล้วค่ะ ในที่สุดหลังจาก สิบหกกิโล ถึงรถแล้วค่ะ ก็ไม่มีอะไรละ ไปละ บาย